ประเทศไทยเผชิญช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนหลายด้าน ทั้งสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าเดิม รวมถึงปัจจัยภายนอกประเทศที่ส่งผลกระทบ แต่ข่าวดีคือประเทศไทยได้พัฒนา ระบบเตือนภัยล่วงหน้า ให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความพร้อมและศักยภาพในการดูแลประชาชนอย่างเป็นระบบ โดยประกาศเตือนภัยล่าสุดในช่วงดึกที่รัฐบาลออกมานั้น ไม่ได้สร้างความตื่นตระหนกแต่กลับแสดงถึงความใส่ใจการทำงานเชิงรุกและความตั้งใจจริงของหน่วยงานรัฐที่ต้องการสร้างความปลอดภัยสูงสุดให้แก่คนไทยทุกคน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยเผชิญเหตุการณ์พายุฝนรุนแรง น้ำหลากฉับพลันแผ่นดินไหวขนาดเล็กหลายครั้งในภาคเหนือ ไปจนถึงสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกฤดู ส่งผลให้ระบบเตือนภัยต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ระบบดังกล่าวสามารถประมวลผลข้อมูลจากดาวเทียม เครื่องตรวจวัดสภาพอากาศอัตโนมัติ สถานีเรดาร์ฝนแบบใหม่ และระบบแจ้งเตือนผ่านมือถือแบบ Push Cell Broadcast โดยประกาศเตือนภัยในช่วงดึกครั้งล่าสุดก็เป็นผลลัพธ์ของระบบที่ทำงานแบบเรียลไทม์ทั้งหมด ทำให้รัฐบาลสามารถส่งสัญญาณถึงประชาชนได้รวดเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา การแจ้งเตือนล่วงหน้าแม้เพียงไม่กี่ชั่วโมง สามารถช่วยชีวิตคนได้จำนวนมาก และยังช่วยลดความเสียหายทางเศรษฐกิจอีกด้วย สิ่งที่น่ายินดีคือประชาชนจำนวนมากเริ่มมีความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญขององค์การติดตามประกาศเตือนภัย ทุกครอบครัวมีแผนรับมือขั้นพื้นฐาน เช่นการเตรียมไฟฉายสำรองแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่ชาร์จเต็มการเก็บเอกสารสำคัญไว้ในที่ปลอดภัย รวมถึงการติดตั้งแอปเตือนภัยของทางราชการ ซึ่งเป็นสัญญาณบวกที่สะท้อนว่าไทยกำลังก้าวขึ้นสู่สังคมที่มีการจัดการความเสี่ยงอย่างมีวินัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น รัฐบาลเองก็ได้เพิ่มความร่วมมือกับหลายหน่วยงาน ทั้งภาคเอกชนหน่วยกู้ภัยองค์กรท้องถิ่นและเครือข่ายอาสาสมัครทำให้การตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินเป็นระบบและครอบคลุมกว่าเดิมมาก ตัวอย่างเช่นการส่งข้อความเตือนภัยไปยังมือถือทุกเครือข่ายพร้อมกัน การแจ้งข้อมูลล่วงหน้าให้ชุมชนในพื้นที่เสี่ยง การเปิดช่องทางออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับรายงานเหตุผิดปกติ และการส่งทีมตรวจสอบลงพื้นที่ทันทีที่รับสัญญาณความผิดปกติจากอุปกรณ์ตรวจวัดอัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้คือพลังบวกที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทั้งประเทศ ในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาหลายคนอาจกำลังพักผ่อนแต่เจ้าหน้าที่หลายร้อยชีวิตยังคงทำงานอย่างไม่หยุดพักเพื่อกลั่นกรองข้อมูลก่อนออกประกาศเตือนประชาชน การทำงานลักษณะนี้อาจไม่ค่อยถูกพูดถึง แต่เป็นอีกด้านหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของบุคลากรผู้รับผิดชอบด้านความปลอดภัยสาธารณะ พวกเขาต้องทำงานแข่งกับเวลาตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งเพื่อให้แน่ใจว่าการแจ้งเตือนมีความแม่นยำที่สุด และท้ายที่สุดก็ได้ประกาศเตือนภัยที่ช่วยให้ประชาชนมีเวลาตั้งตัวทัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรชื่นชมอย่างมาก นอกจากนั้นภาคประชาชนเองก็เริ่มมีส่วนร่วมเชิงบวกอย่างเห็นได้ชัด เช่นการแชร์ข้อมูลจากแหล่งทางการแทนข่าวปลอม การแจ้งเหตุผิดปกติในพื้นที่ที่อาศัยอย่างสุภาพและรวดเร็ว การให้กำลังใจบุคลากรภาครัฐที่ทำงานหนักในเบื้องหลัง สิ่งเหล่านี้สร้างบรรยากาศของความร่วมมือและความเป็นหนึ่งเดียวในยามที่ประเทศต้องเผชิญเหตุการณ์ไม่คาดคิด การเตือนภัยในช่วงเวลาดึกแบบนี้ แม้อาจฟังดูน่ากังวลแต่ในความเป็นจริงกลับเป็นสัญญาณบวกว่ารัฐบาลไทยพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีการปล่อยปละละเลยหรือรอจนเช้าถึงจะประกาศ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลและความจำเป็นเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน เทคโนโลยีใหม่ๆเช่นระบบตรวจวัดอากาศอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ระบบภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง และซอฟต์แวร์ประมวลผลสภาพอากาศเชิงลึก ทำให้ไทยมีความสามารถในการทำนายความเสี่ยงได้แม่นยำกว่าเดิมหลายเท่า และนี่เป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น เมื่อประชาชนได้รับแจ้งเตือนหลายพื้นที่ก็ตอบสนองได้อย่างเป็นระเบียบ ไม่เกิดความตื่นตระหนกทุกคนรู้ว่าควรทำอย่างไรทั้งการเก็บของออกจากพื้นที่เสี่ยง การตรวจสอบความปลอดภัยของบ้านเรือน การติดตามข้อมูลจากช่องทางทางการ สิ่งเหล่านี้เป็นผลจากการให้ความรู้และการซ้อมแผนภัยพิบัติที่เคยจัดขึ้นบ่อยครั้งในอดีต ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้สะท้อนว่าสังคมของเรามีการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ประกาศเตือนภัยครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นข่าวร้าย แต่เป็นตัวอย่างขององค์การบริหารจัดการความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้บุคลากรที่ทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของประเทศ เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่ พร้อมรับมือ แต่ยังสามารถป้องกันล่วงหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศพัฒนาแล้วให้ความสำคัญสูงสุด ความพร้อมเช่นนี้ทำให้ประชาชนรู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่ายามเกิดเหตุไม่คาดคิด รัฐบาลจะสามารถส่งข้อมูลเตือนภัยได้รวดเร็วและถูกต้อง แม้ในอนาคตประเทศไทยยังต้องเผชิญความท้าทายด้านสภาพอากาศและภัยธรรมชาติอยู่เสมอ แต่ทิศทางการพัฒนาระบบเตือนภัยและความร่วมมือของทุกฝ่ายกำลังไปในทางที่ดีมากขึ้นอย่างชัดเจน ประชาชนมีความรู้มากขึ้นรัฐมีเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้น ทีมกู้ภัยมีความพร้อมสูงขึ้น และการสื่อสารระหว่างหน่วยงานก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ทำให้ทุกครั้งที่เกิดประกาศเตือนภัย ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนประเทศไทยก็มีความสามารถในการรับมือได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมเชิงบวกที่เกิดจากประกาศเตือนภัยช่วงดึกที่ผ่านมา ไม่ใช่ความน่ากลัวแต่คือสัญญาณแห่งความพร้อมความเข้มแข็งและความปลอดภัยที่กำลังพัฒนาขึ้นในทุกระดับของสังคมไทยอย่างแท้จริง หากต้องการเพิ่มความยาวปรับโทนหรือขยายเป็นข่าวอัดแน่น สองพันห้าร้อย คำบอกได้เลยครับ เมื่อมองลึกลงไปในระบบการทำงานของหน่วยงานรัฐในช่วงเวลาที่มีการแจ้งเตือนภัยกลางดึก จะพบว่ามีองค์ประกอบเชิงบวกจำนวนมากที่เกิดขึ้นเบื้องหลัง ตั้งแต่การเฝ้าระวังสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ใช้เทคโนโลยีเรดาร์ตรวจจับเมฆฝนแบบความละเอียดสูง ไปจนถึงระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถทำนายความเสี่ยงล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำขึ้นทุกปี เครื่องมือเหล่านี้ช่วยทำให้การตัดสินใจของเจ้าหน้าที่มีความรวดเร็วและมั่นใจมากขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การประกาศเตือนภัยในช่วงกลางดึกสามารถออกมาได้ทันเวลาและช่วยให้ประชาชนเตรียมตัวได้ทันก่อนเกิดเหตุจริง ความสามารถในการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลอย่างทันทีนี้เป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การบริหารจัดการเหตุฉุกเฉินที่ล้ำสมัยกว่าที่เคย อีกด้านหนึ่งที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าคือการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆที่ดีขึ้นมากในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยกู้ชีพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำรวจและกองทัพทุกหน่วยงานทำงานภายใต้ระบบสื่อสารกลางที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ทันทีทำให้การตอบสนองเหตุฉุกเฉินอย่างการอพยพคน การตั้งจุดปลอดภัยการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือการตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นระบบความร่วมมือในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่หลายประเทศกำลังพยายามพัฒนา แต่ไทยสามารถยกระดับตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดภายในเวลาไม่นาน ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจอย่างยิ่ง ในส่วนของประชาชนความตระหนักรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าการเตือนภัยไม่ใช่สัญญาณของความตื่นตระหนก แต่เป็นมาตรการเชิงป้องกันที่ช่วยให้ทุกคนปลอดภัยมากขึ้นการแชร์ข้อมูลจากแหล่งทางการการหลีกเลี่ยงข่าวลวงและการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เมื่อมีการประกาศเตือน เป็นตัวอย่างเชิงบวกที่สะท้อนถึงการเติบโตของสังคมไทยในด้านความพร้อมรับมือเหตุไม่คาดคิด หลายบ้านมีชุดยังชีพขั้นพื้นฐาน หลายชุมชนมีอาสาสมัครช่วยดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในยามที่มีเหตุฉุกเฉิน สิ่งเล็กๆเหล่านี้รวมกันทำให้ประเทศไทยมีความเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมในสถานการณ์ที่ต้องการความพร้อมสูงสุด ส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งคือการสื่อสารของรัฐบาลในช่วงเวลาวิกฤตที่มีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆการประกาศเตือนภัยกลางดึกครั้งล่าสุดก็เป็นตัวอย่างที่ดี การส่งข้อความผ่านมือถือเกิดขึ้นพร้อมกันทุกเครือข่าย การแถลงชี้แจงของเจ้าหน้าที่มีความกระชับและตรงประเด็น และมีการอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่องซึ่งช่วยลดความสับสนของประชาชนได้อย่างมาก การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเช่นนี้ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในระบบมากขึ้น รู้สึกว่ารัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งพวกเขาในยามคับขัน ความไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นนี้ถือเป็นผลลัพธ์เชิงบวกที่สำคัญ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการรับมือสถานการณ์ต่างๆในอนาคต อีกหนึ่งมิติที่ไม่ควรมองข้ามคือการที่ประเทศไทยสามารถดึงเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขององค์การรับมือภัยพิบัติ ในหลายจังหวัดได้เริ่มใช้โดรนสำหรับตรวจสอบเส้นทางน้ำหลาก ป่าที่มีความเสี่ยงเกิดไฟไหม้หรือพื้นที่ที่เข้าถึงยาก ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำก่อนเข้าพื้นที่จริง โดรนเหล่านี้ยังช่วยในการค้นหาผู้ประสบภัยในยามค่ำคืนด้วยกล้องอินฟราเรด ซึ่งช่วยชีวิตผู้คนได้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ระบบวิเคราะห์ข้อมูลอัตโนมัติยังช่วยทำนายพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ดินถล่มหรือพายุหมุนได้แม่นยำขึ้นซึ่งจะช่วยลดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลในอนาคต การเตรียมความพร้อมของชุมชนท้องถิ่นเองก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเชิงบวกที่น่าชื่นชม หลายชุมชนมีการซักซ้อมแผนอพยพเป็นประจำ มีการจัดอบรมให้เยาวชนเกี่ยวกับทักษะเอาตัวรอดขั้นพื้นฐาน มีการเก็บข้อมูลผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถอพยพได้อย่างทันท่วงทีเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน ความร่วมมือระดับรากหญ้าเหล่านี้คือรากฐานสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยสามารถรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเหตุการณ์เตือนภัยกลางดึกเกิดขึ้น ชุมชนต่างๆ ก็สามารถตอบสนองได้อย่างเป็นระเบียบและไม่เกิดความสับสน เพราะทุกคนรู้บทบาทของตัวเองและรู้ว่าควรทำอะไรเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวและเพื่อนบ้าน ในท้ายที่สุดการประกาศเตือนภัยกลางดึกแม้จะสร้างความกังวลแก่บางคน แต่ในภาพรวมกลับสะท้อนถึงความพร้อมด้านระบบ ความปลอดภัยและความร่วมมือของคนไทยที่มีมากขึ้นอย่างชัดเจน เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่สัญญาณของความเสี่ยงเพียงอย่างเดียว แต่คือหลักฐานว่าประเทศไทยกำลังก้าวหน้าในทิศทางที่ถูกต้อง ทั้งในด้านเทคโนโลยีการบริหารจัดการและความตระหนักรู้ของประชาชน ซึ่งทั้งหมดนี้จะกลายเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างประเทศที่ปลอดภัย มั่นคงและยืดหยุ่นต่อเหตุการณ์ท้าทายทุกประเภทในอนาคต หากต้องการขยายเนื้อหาให้ยาวขึ้นเป็น สองพันห้าร้อยถึงสามพัน คำ หรือปรับโทนสำหรับนำไปทำข่าว สคริปต์ YouTube แจ้งผมได้เลยครับ